คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังและตั้งใจหรือเปล่า ก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ แล้วมีความสงสัยมีความกังวลนะคะว่าชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังและตั้งใจหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือก2กองแล้วกันนะคะ ให้หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกที่ตรงกับคุณมากที่สุด จากนั้นค่อยๆลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด1กอง ใครยังเลือกไม่ได้กดพอสส่วนใครที่เลือกได้แล้ว มาฟังคำทำนายกันเลย เริ่มต้นจากกองที่1ก่อนนะคะมาดูกันค่ะว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตไหมคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ โอ้โห ต้องบอกเลยคนที่เลือกกองที่1นะ คุณเป็นคนขยัน เป็นคนตั้งใจ เป็นคนมุ่งมั่น เป็นคนเอาจริงเอาจัง เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน และเป็นคนขยันมากด้วย เป็นคนที่มีความ มุมานะ มีความขยันหมั่นเพียร มีความตั้งใจที่แน่วแน่นะคะ ถ้าถามว่าคุณจะประสบความสำเร็จตามที่คุณหวังและตั้งใจไหม ต้องบอกเลย ความรู้ความสามารถความตั้งใจความมุมานะ ความขยันหมั่นเพียรจะนำพาความสำเร็จให้กับคุณ ขอขยายเพิ่มเติมหน่อยค่ะว่าคุณจะประสบความสำเร็จตามที่หวังและตั้งใจไหม ดูจากพลังงานต้องบอกเลยนะคะ โอกาสที่คุณจะสมหวังดังใจเนี่ย อย่างที่บอกไปความขยันหมั่นเพียรจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือการที่คุณหักโหมมากไปบางครั้งบางที สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมันคือสุขภาพนะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยบางคนโหมงานหนัก ทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมาย แต่ลืมดูแลจิตดูแลใจดูแลกายของตัวเอง อาจจะทำให้ความหวังเป้าหมายที่คุณต้องการไปถึงเนี่ยมันล่าช้าได้นะคะขอดูขยายเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จไหม ดูจากพลังงานต้องบอกเลย คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่แล้ว เพียงแต่ดูแลจิตดูแลใจ ดูแลกายของตัวเองให้ดี แล้วความสำเร็จที่คุณหวังไว้มันจะไปถึงได้เร็วนะคะ ส่วนคนที่เลือกกองที่2ค่ะ มาดูกันค่ะว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จตามที่หวังและตั้งใจหรือเปล่า โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะ โอกาสสำเร็จมี แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำนะคนที่เลือกกองที่2คือคุณต้องแอคทีฟตัวเอง คุณต้องเร่งนะ คุณต้องอย่า ถ้าคุณอยากสำเร็จเร็ว คุณต้องลงมือทำเร็วนะ อย่ามัวแต่คิด อย่ามัวแต่ไม่ลงมือทำนะ ยิ่งคุณลงมือทำเร็วขนาดไหน ยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จเร็วเท่านั้นนะ ดูจากพลังงาน มีคนให้โอกาสคุณอยู่แล้ว มีโอกาสที่คุณจะโชคดีสำเร็จ